จังหวัดนครนายกได้มีการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มรวมไปถึงสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้กับประชาชน นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มและความปรองดองสมานฉันท์ที่วัดโพแทนบ้านโพแทนตำบลโพแทนอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ในครั้งนี้มีเหล่ากาชาดมอบสิ่งของให้กับประชาชนบริการตัดผมฟรีแจกต้นกล้าแจกพันธุ์สัตว์น้ำแจกเมล็ดพันธุ์พืชแจกเหรียญที่ระลึกจำหน่ายสินค้าราคาถูกและมีหน่วยงานของอำเภอเมืองนครนายกจัดทำบัตรประชาชนในส่วนของสาธารณสุขจังหวัดนครนายกมีหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือผอ.สว.จังหวัดนครนายก ออกให้บริการตรวจร่างกายวัดความดันวินิจฉัยโรคเบื้องต้นจ่ายยามีแพทย์แผนไทยมีตรวจวัดสายตาและทันตกรรมซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่อย่างมาก นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นสำหรับสถานการณ์การตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นจังหวัดสระแก้วในปี 2565 พบว่าหญิงอายุ 10-14 ปีตั้งครรภ์ไม่พร้อมร้อยละ 0.76 นอกจากนี้ยังพบว่าหญิงอายุน้อยกว่า 20 ปีมีการตั้งครรภ์ซ้ำร้อยละ 9.35 โดยสถิติเหล่านี้เพิ่มจำนวนขึ้นทุกปีอายุวัยรุ่นที่ตั้งครรภ์ยังลดลงอีกด้วยโดยดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้พ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนให้สามารถสื่อสารเรื่องเพศเพิ่มสัมพันธภาพกับบุตรหลานได้จัดให้มีการเรียนรู้ด้านเพศศึกษาและทักษะชีวิตในโรงเรียนนอกจากนี้จังหวัดสระแก้วได้มีการจัดตั้งศูนย์การดูแลช่วยเหลือวัยรุ่นตามโรงพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งและเทศบาลหากเกิดปัญหาหรือต้องการคำปรึกษาสามารถรับคำปรึกษาได้หรือสอบถามสายด่วน 1663 ตลอด 24 ชั่วโมง นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและคณะทำงานร่วมกันตัดสินคลิปรำวงมหาดไทยโดยทั้ง 11 อำเภอในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะร่วมส่งคลิปเข้าประกวดคณะทำงานก็ได้ตัดสินอย่างเป็นธรรมที่สุดเนื่องจากทุกอำเภอมีความตั้งใจเพื่อนำเสนอผ่านรูปแบบการร้องการรำและมุมมองแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่โดยคณะทำงานได้เลือกอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเพื่อเสนอเข้าร่วมประกวดรำวงมหาดไทยในระดับประเทศซึ่งมีกำหนดส่งผลงานภายในวันที่ 20 มกราคม 2566 นี้ค่ะ